สวัสดีครับ vlog ไอแคนวันนี้ เราจะพาทุกคนไปออกกำลังกายกัน เพราะเราจะไปเตะบอลกันที่ ราชมังคลากีฬาสถาน อ่ะเท้าความกันสักนิดนึงว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม ผมถึงได้ไปเตะบอลที่ราชมังนะครับ วันนี้นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่จัดงาน โอ เค ยู เอส ฟุตบอลแมตช์นะครับผมก็คือเป็นแมตช์กระชับมิตรระหว่าง ศิษย์เก่าทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับโรงเรียนสาธิตเกษตรนะครับผมโรงเรียนที่ผมจบมา ซึ่งงงมากนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยปีปีก่อนๆฮะยังจัดที่สนามบอลโรงเรียนอยู่เลยแต่ว่าปีนี้เนี่ยเล่นใหญ่มากๆเล่นใหญ่มากๆนะครับจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานเลยก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ กูตาฝาดหรือเปล่าวะ <laughs> ราชมังเลยเหรอ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลเนาะแล้วเราก็แบบฝันว่าแบบ อยากจะได้ไปเตะ ราชมังสักครั้งในชีวิตในฐานะที่เป็นแบบนักบอลโรงเรียนเก่าอะนะ คือแต่ก่อนอะ ไอเราก็เคยตามพ่อไป ดูงานบอลช่องสามใช่ไหม แต่ก่อนอะบอลช่องสามอะเขาจะจัดกันที่ราชมังทุกๆปีแต่แบบพอด้วย สถานการณ์ต่างๆมันเปลี่ยนไปความนิยมที่มันลดลงก็คือล่าสุดก็คือไปจัดที่สนามฟุตบอล ของธรรมศาสตร์ที่รังสิตใช่ ซึ่งแมตช์นี้นะครับจะเริ่มตอนประมาณบ่ายสามแต่ว่ารุ่นพี่ที่เป็นพวกพวกบรรดาผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าให้ไปถึงสักแบบก่อนบ่ายสองครึ่งนะเพื่อจะได้ไปลงทะเบียนแล้วก็ไปเอาเสื้อแล้วก็ไปแบบไปเจอรุ่นพี่รุ่นน้องทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะ เบิ่งไปที่ราชมังนะครับขอขับรถสักครู่ฮะ แล้วเจอกันที่ราชมังครับ เอาจริงตื่นเต้นนะเพราะว่าจะได้เจอแบบ คือเราอะ K รหัสเราคือ เค ยู เอส รุ่นสี่สิบสี่ใช่ไหมแต่ว่าเราอะรู้จัก รุ่นพี่ที่แบบเก่าๆตั้งแต่แบบยุค สามเก้าสี่ศูนย์ ลาวขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้เจอพี่ๆเขา ตอนนี้ก็อยู่ราชมังแล้วเดี๋ยว ไปลงทะเบียนแล้วก็รับเสื้อกัน เฮ้ยเสื้อฟิตปะเนี่ย เสื้อฟิตปะเนี่ย
ฟิตแต่เสื้อตัวไม่ฟิต
<laughs> แอคมากแอคมาก
ยกยาวๆขึ้นมาครับสีแดง
ปอพี่จะพาสีขาวคว้า
ภาคสีขาวคว้าแชมป์ด้วย
นี่พี่ปอเป็นไงล่ะนี่
เตะ
นอนเลย สนามไม่โตแล้วกูเนี่ย
โอเคครับ แมตช์นี้กำลังจะเริ่มเริ่มแล้วขึ้นแล้วนะครับ เราเป็นประตู ตามเช่นเคยเพราะเราถนัดที่สุดแล้วไป บอกผมดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย
ปุ่มซ้ายสามทีแล้วมันหยุดถ่ายปะ หอยแคน เฮ้ย
สวัสดีครับ
คนนี้ชื่อนำบุญครับ
กิตบุญครับ
คนนี้ชื่อลุงบุญฮะ
ปราโมทครับ อันนี้ชื่อแฟบครับแฟบน้อยแฟบกลาง
แฟบใหญ่
เอาไปตั้งคืนเอาไว้
เรียบร้อย หนึ่งศูนย์เบาๆกูโดนอีกแล้ว โอเค
นี่ฮะไม่ผ่านนะ
แมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้ว ของรอบรองก่อนรอบรองแล้ว หวังว่าจะชนะนะ
สีม่วงเรามาเกมเล่นแบบบอลยาวนะ
รอบแรกโดนไม่มีชิ้นดีเลย
เกมเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแต่
เยี่ยมมากครับวันนี้ที่ราชมังกีฬาสถานนะครับผม เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์วันนี้ครับ
นิดเดียวครับ
คิดตู่จริงว่าที่เจาะกล้อง <laughs> โอกาสแก้ตัวแมตช์สุดท้าย ที่ราชมังคลาเอาเว้ย เจ็ดบทก่อนกันวะ โอเคครับ จบกันไป ต้องออกมาก่อน จบกันไปกับ งานบอล โอ เค ยู เอส Reunion นะครับผมงานบอลกระชับมิตรระหว่างศิษย์เก่าสาธิตเกษตร ตั้งแต่แบบรุ่นโบราณแบบรุ่น อาร์ อาร์ ลุงลุงจนรุ่นปัจจุบันนะครับ รู้สึกว่าเด็กสุดที่เห็นมาวันนี้ก็น่าจะ feel แบบ สี่เจ็ด สี่แปด ถ้าจำไม่ผิด คืออย่างเรารุ่น สี่สี่ ใช่ไหมเราแบบเด็กสุดเด็กสุดที่เห็นเนี่ยน่าจะรุ่น สี่เจ็ด สี่แปด ก็สรุปผลประกอบการนะครับ ทุกครั้งที่มีเตะบอลนัดสำคัญนี่ก็คือเล่นไม่ดีเลย สำหรับ ผลประกอบการในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ แข่งไปสองเกมเป็นโกทั้งสองนัด ก็โดนไปหนึ่งลูกในนัดแรก แล้วก็โดนไปสองลูกในนัดที่สองนะครับ ลูกแรกเนี่ยโดนยิงเบียดเสา ลูกที่สองเนี่ย หลุด หนึ่งหนึ่ง หลุดเดี่ยว หนึ่งหนึ่ง เจอกับกองหน้าของรุ่น สี่ห้า นะครับ ก็ผ่านเข้าไป และลูกที่สามครับ signature ของเราก็คือการโดนตักข้ามหัว เพราะว่าบอลมัน bomb มาไกลใช่ไหม แล้วก็ บอลมันก็ถูกตัด ถูกกองหน้าตัดได้ก่อนที่กองหลังเราจะขึ้นใช่ไหม แล้วก็ มาที่กองหน้าของอีกฝั่งตรงข้ามแล้วเขาก็ตักข้ามหัวเราไป เพราะเราออกมาปิดมุมไกลแล้ว <sighs> คือมันเป็นลูก signature ของผมเลย เพราะว่า เพราะว่า ตอน สมัยเป็นผู้รักษาประตูอยู่ที่เกษตรสมัยเรียนก็คือโดนลูกข้ามหัวบ่อยมาก จนโดนล้อเป็นปมด้อยเลย ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้อายุ ยี่สิบสี่ จบจากโรงเรียนมามามาประมาณสักสี่ห้าปีก็ยังโดนอยู่ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <sighs> หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ในวันนี้กันนะครับ วันนี้อาจจะเป็นเป็นครั้งแรกเลยที่เอากล้องของพ่อเนี่ย เอา Osmo Pocket สาม เนี่ยไปเก็บฟุตที่มุมประตูมาให้ แต่เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ เพราะว่ามันจะมี vlog อีกหลาย vlog ที่รออยู่ เจอกันครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปเล่นร้านกันต่อที่ ร้าน Filter Room ที่บรรทัดทองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของแคร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย